สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC วีระพลการช่างออนไลน์ทุกๆคน ที่เข้ามากดติดตามช่อง YouTube ของผมใหม่นะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมวีระพลการช่างออนไลน์เช่นเคยนะครับ ผู้ดำเนินรายการนะครับ วันนี้อยู่กับ Yamaha Nouvo Elegance ครับ นี่ครับรถคันนี้สีนี้นะครับ นี่ครับล้อขอบ 17 นะครับรถคันนี้มีอาการน้ำเข้าเครื่องนะครับ ไม่ใช่น้ำเข้าเครื่องเนี่ยหม้อน้ำแห้งครับหม้อน้ำแห้งแล้วก็ ลูกปืนปั๊มน้ำแตกนะครับ แล้วก็ตอนสตาร์ทรู้สึกว่าจะมีเสียงดังด้วยนะครับ ผมก็ได้ตรวจเช็คแล้วว่ามันมีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่า เอาเป็นว่าผมจะทำคลิปหรือว่าดำเนินรายการแบบอะไรอะแบบว่า ในกรณีที่ overhaul ชุดบนแล้วกันนะครับ ว่าสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนมันมีอะไรบ้างนะครับไปยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างนะ ว่า overhaul ชุดบน Nouvo Elegance สิ่งที่จะต้องเปลี่ยนมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลย คือประเก็นฝาสูบนะครับ 5PO นะครับ แล้วก็ประเก็นเสื้อสูบ 5PO นะครับ แล้วก็ ลูกสูบแหวน 5PO นะครับ เสื้อสูบ 5PO นะครับ ซีลวาล์วก็ใช้กับ Mio Novo นะครับ 5VV นะครับ อย่าลืมนะ Yamaha นะครับ อะไหล่แท้ถุงต้องเป็นสีนี้เลยนะครับ เสื้อสูบแท้ก็ต้องเป็นกล่องสีนี้นะครับ นี่ลูกสูบแหวน ก็มายกชุดครับไม่เหมือน Honda นะครับ ถ้าเป็น Honda เราจะต้องซื้อแยกสลักลูกสูบต่างหากกิ๊บล็อกสลักลูกสูบต่างหากนะครับ แต่ Yamaha เนี่ยเขาให้มาอย่างนี้นะครับ นี่ ตัดเทปนี้ให้หน่อย นี่ครับ นี่ก็จะเป็นถุงสลักลูกสูบนะครับ นี่ก็จะเป็นกล่องกิ๊บล็อก นี่ก็จะเป็นอะไรเนี่ย แหวนนะครับ เอาละเอากล่องมาด้วย ตัดตัวนี้ผมหน่อยเนี่ยครับ ลูกสูบแท้นะครับ ลูกสูบแท้ นี่ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นี่สีปีเนียม ถูกชุบแข็งมาจากโรงงานนะครับ นี่ความแข็งไม่พอ ถ้าเป็นลูกเทียมเนี่ยความแข็งไม่พอนะครับ แล้วก็ลูกสูบเนี่ยปีตัวเนื้อหรือว่าวัตถุดิบในการผลิตลูกสูบมาเนี่ย มันแข็งแรงไม่พอนะครับ ใส่เสื้อเทียมลูกเทียมแป๊บเดียว เสื้อสูบเป็นรอยกับลูกสูบเป็นรอยครับ นะครับ ก็คันนี้นะนี่มีอยู่ประมาณนี้นะครับ มีอยู่ประมาณนี้นี่ก็จะเป็นเสื้อสูบตัวใหม่ นะครับของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับนี่ ตีตา 5PO 10 5PO 1O นะครับ นี่ต้องเป็นอย่างนี้นะ ครับ ก็คันนี้ยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างหน้าถ้าเราโอเวอร์ฮอนชุดบนนะครับสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนก็มีเสื้อสูบลูกสูบแหวนประเก็นเสื้อประเก็นฝา นะครับแล้วก็ ซีลวาล์วนะครับ ส่วนถ้าในกรณี วาล์วไอดีไอเสียมันยังใช้ได้อยู่เราก็ทำการบดใหม่นะครับบดแล้วก็เปลี่ยนซีลวาล์วเอานะครับยกตัวอย่างว่าประหยัด นะครับหรือจะตีปอกก็ได้นะครับส่วนคันนี้ นะครับมันทำหลายอย่างเนี่ยฝาสูบผมก็ไปปาดมาใหม่เนื่องจากรถเกิดอาการน้ำแห้งนะครับ ก็ใส่เข้าไปก็มีโอกาส น้ำดันสูงนะครับก็เลยตัดสินใจปาดฝาเลยดีกว่า นะครับ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะสำหรับรถคันนี้ก็จะเป็น สายยางระบายไอนะครับที่มัน ระบายไอจากชุดซีลปั๊มน้ำแล้วก็โยงไปเข้าหม้อกรองอ่ะ เนี่ย นะครับรหัสจะเป็นรหัสนี้นะรหัสสายระบายไอ Nouvo Elegance นะครับผม แล้วก็ ประเก็น ปั๊มน้ำนะครับประเก็นฝาครอบ ชุดปั๊มน้ำ อันนี้ก็จะเป็นประเก็นที่อยู่ข้างในชุดปั๊มน้ำเหมือนกัน แล้วก็ลูกปืน เบอร์ 6,000 นะครับลูกปืนแกนปั๊มน้ำ อันนี้ก็จะเป็นซีลปั๊มน้ำ นะครับมีโอ 125นะครับ Nouvo Elegance ใช้ตัวเดียวกัน Spark 135ก็ใช้ซีลตัวเดียวกัน TZVR ก็ตัวเดียวกันครับ แล้วก็ประเก็น ตรงกลางที่อยู่ตรงระหว่างฝาครอบปั๊มน้ำครับ อันนี้ก็จะเป็นใบพัด แกนใบพัดปั๊มน้ำ นะครับ นี่ อันนี้ก็ชุดบนก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับวาล์วใช้ตัวเดิม สปริงวาล์วใช้ตัวเดิมนะครับสำหรับ Elegance คันนี้นะครับแล้วก็วาล์วไอดีเสียใช้ตัวเดิมสปริงเดิมแต่ว่า ปาดฝาสูบ นะครับแล้วก็ แคมก็ ตัวเดิม นะครับนี่ลูกปืนก็จะเป็น เจแปนอย่างดีนะ ยี่ห้อลูกปืนก็เป็น NSK นะครับ ส่วนเบอร์ลูกปืนก็เป็น69 6906นะครับใช้ลูกปืนแคมเบอร์เดียวกันกับของ Spark 135นะครับ นี่ O-ring นี้ก็จะใช้ของเดิมนะครับ คาบู ผมได้ทำการล้างให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ลูกสูบเทียม กับลูกสูบแท้ ต่างกันนะครับ ดูที่ตัวชิ้นงานเลย นี่เห็นไหม สีของลูกสูบจะไม่เหมือนกัน เนี่ยเห็นไหม สีลูกสูบไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยเห็นไหม ใส่แป๊บเดียวนะครับทั้งที่รถไม่น้ำมันเครื่องไม่แห้งนะครับเนี่ยมันจะไปขูดกับเสื้อสูบเป็นรอยนะครับนี่เขาเพิ่งจะเปลี่ยนเสื้อมาเมื่อไม่นานนะครับนู่นเห็นไหม นะครับเพราะอะไรเพราะว่าความแข็งของเสื้อสูบเนี่ยมันแข็งอยู่แล้วแต่ว่า ลูกสูบเนี่ย มันไม่แข็งพอนะครับมันโดนความร้อนแป๊บเดียว มันก็จะกิน ลูกกับเสื้อก็จะเสียดสีกันนะครับนู่น ทำให้เกิดการ ฉีกขาดของตัวปีเนียม นะครับ มันแข็งไม่พอครับ นี่ครับลูกรถคันนี้ใส่ลูกสูบเทียมมานะครับแต่เป็นเสื้อแท้นะครับ เห็นไหม นี่ ลูกปืนแกนปั๊มน้ำแตก นะครับนี่ถ้าเราโยก กึกกักกึกกักกึกกักในลักษณะเนี้ย นะครับก็แสดงว่า ลูกปืนแกนปั๊มน้ำแตกนะครับนี่ข้างในนี้ก็จะมีประเก็นอยู่หนึ่งตัวนะ ประเก็นของเขาก็จะเป็นตัวนี้ นี่ครับ ประเก็นชุดซีลปั๊มน้ำชุดประเก็นชุดปั๊มน้ำ Nouvo Elegance ก็มีอยู่รหัสนี้นะหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ ส่วนลูกปืนเนี่ยเบอร์ 6,000 นะครับบอกไปแล้วนะครับนี่เห็นไหม เขาเคยซ่อมมาแล้ว นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ถ้ามีโอกาส ถ้าหากเวลามันพอผมก็จะทำการ ทำคลิปแบบว่า ประกอบซีลปั๊มน้ำ Nouvo Elegance ให้ FC ได้ดูนะครับ เนี่ย นะครับเกิดจากความร้อนสูงนะครับที่ประเก็นฝาเป็นอย่างนี้นะครับ คือประมาณนี้แหละ เนี่ยผมก็ล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับคืนนี้ว่าจะนั่งประกอบ น่าจะไม่ได้ทำวิดีโอหรอกรถคันนี้นะครับ ส่วนลูกปืนที่อยู่ข้างในนี้ มันไม่เห็นเบอร์มันมองไม่เห็นครับเบอร์มันอยู่ด้านใน นะครับ ปาดฝาสูบก็ ลงกลึงช่างนบครับ ปาดให้นะครับ นี่ก็จะเป็นพวก กระเดื่องวาล์วนะครับ89กับ87นะครับ89อยู่ไอเสีย87อยู่ไอดีนะครับ ไม่มีอะไรแล้วหมดแล้วนะครับ ถ้าผมมีโอกาสหรือว่าเวลาผมพอนะครับ ผมจะทำ วิดีโอตอนประกอบเครื่องให้ดูนะครับถ้า เวลาผมไม่พอผมก็ต้องขออภัยนะครับอาจจะทำให้ดูแค่ ตอนประกอบ อุปกรณ์ภายในของชุดซีลปั๊มน้ำชุดนี้เอา นะครับผม ส่วน อะไรที่ผมซื้อมาจากร้านไหนก็นั่นแหละครับร้านเดิม เจ้าเดิมนะครับสปอนเซอร์ของผมนั่นเองนะครับ TOMอะไหล่นะครับ นี่ครับรถคันนี้น่าจะไม่ค่อยได้ดูแลรักษาหรอก นี่โช้คก็แตกนะครับ นี่ น็อตล็อกสวิงอาร์มก็ ไม่มีสักตัวครับนี่ หลวม นะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับด้วยเหตุและผลหลายๆอย่าง ของคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับ ต้นทุนชีวิตคนเราไม่เหมือนกันนะครับฝากสปอนเซอร์ผมด้วยนะครับ ร้าน TOMอะไหล่นะครับอยากได้อะไรไปประกอบรถที่ต่างจังหวัดหาที่บ้านแถวบ้านไม่มีก็ ติดต่อสอบถามผ่านตามนี้ได้เลยนะครับ ฝากด้วยครับผิดพลาดประการใด ในวิดีโอนี้10 นิ้วของผม กราบขอโทษขออภัยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้วิดีโอนี้สวัสดีครับ